เรื่องที่เราคุยกันเมื่อบ่าย เราไม่มีโอกาสได้ขอโทษพ่อเลยอะ เราว่าตอนนี้เราคงกำลังตกนรกอยู่แน่ๆ
เธอยังมีโอกาสนะ
พ่อเรานอนโคม่าอยู่นะ เขาไม่รับรู้อะไรแล้ว
ไม่ได้ทำเพื่อเขา ทำเพื่อตัวเธอเอง
ถึงคุณพ่อไม่รับรู้แล้ว เราก็สามารถพูดคุยกับคุณพ่อได้นะคะ เพราะว่าหูของท่านยังได้ยินค่ะ พูดคุยในสิ่งที่เรารู้สึก พูดคุยในสิ่งที่เราอยากขอโทษ แล้วก็สัมผัสตัวท่าน ไม่แน่นะคะ อาจจะมีสัญญาณบางอย่างส่งออกมาทำให้คุณรู้ว่าพ่อกำลังรับรู้คุณอยู่ค่ะ ถ้าคุณพ่อไม่อยู่แล้วนะคะ เราก็อาจจะเขียนจดหมายหาคุณพ่อได้นะคะ เขียนว่าสิ่งที่เราอยากทำให้คุณพ่อคืออะไร เราอยากกลับไปแก้ไขอะไร มีอะไรที่เราอยากจะสื่อสารกับคุณพ่อ เขียนทั้งหมดนั้นค่ะ ลงไปในจดหมาย จดหมายถึงคุณพ่อค่ะ เราอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่รู้สึกสบายใจ เราก็สามารถนำจดหมายเนี้ยไปอ่านให้คนที่เราสนิทและไว้วางใจให้เขาฟังได้ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวช่วยระบายความทุกข์ ปลดปล่อยความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา แล้วก็รู้สึกดีขึ้นที่มีคนรับฟังเราค่ะ